ก็วันนี้เป็นงานเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีระหว่าง LEGO กับ Star Wars นะครับผมก็ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ เพราะว่าจริงๆเราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์แฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมจนวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเรามา
เกิดพร้อมกันเปล่า
ไปมีแฟน
ช่วงเดียวกันช่วงเดียวกันเพราะจำได้ว่าตอนนี้ผมติดตาม
เออ
Star Wars เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเด็กมากยังเด็กอยู่ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
วันนี้ได้มาลอง ซ้อมดาบเจไดเป็นไง
อ่ะใช่ครับผมก็จะเป็น lightsaber training ครับผม ก็สนุกดีเพราะว่าปกติอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ฟันอะไรแบบนี้แล้วพอได้มาฝึกฟันมาสนุกอะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ที่มาร่วม train ด้วยกันก็ดีมากๆเลยครับผม
จริงๆครับเป็นแฟนคลับ Star Wars อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆชอบลุคสกายวอล์กเกอร์ครับ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
เออ
แต่ถ้าเกิดเอาแบบจริงๆเลยนะชอบดาร์ธเวเดอร์ครับ
เอาไอ้
โอ้สาย dark เลย
ใช่ ใช่เพราะว่า
ไหนดา
<laughs> ตัวร้ายเลยนะ
เรา ใช่เราชอบตัวร้ายอยู่แล้วไงครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันมีมิติค่อนข้างเยอะ แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวดาร์ธเวเดอร์กับตัวละครอื่นๆในเรื่อง Star Wars เข้ามาด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวดาร์ธเวเดอร์มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ touch ใจ
อ่ะอย่างในงานก็จะมีให้ชมตัวหายากด้วย
ใช่ครับผมทางข้างหลังก็จะมีเป็น exhibition ให้ทุกคนได้มารับชมอีกด้วย ก็จะเป็น LEGO ในคอลเลกชันต่างๆครับผมของที่ทำร่วมกับ Star Wars
ถึงวันที่6ใครอยาก
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะมารับชมได้นะครับกับ Exhibition ครบรอบ 25 ปีของทาง LEGO กับ Star Wars นะครับ
อ่ะครับค่ะเพื่อนเรามีแฟนแล้วยังไงคะ
แซวเพื่อนหน่อยดิ
<laughs> แซวเพื่อนหน่อยค่ะ
เพื่อนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ผมต้องแซวอะไรอะครับ
เออเพื่อนเปลี่ยน
เออ เคยเห็นโหมดเพื่อนข้างรักแบบนี้ไหม
ก็เอาจริงๆ มันก็ feel นี้แหละเอาจริงๆเพื่อนเพื่อนก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วเราก็ happy ที่แบบเห็นเพื่อนแบบมีรอยยิ้มหรือว่ามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเพื่อนดูเด็กลง
เออ
feel นั้น แบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบอะไรอะไรก็แบบดูแบบ เขาเรียกอะไรโลกสีชมพูไปหมด
เออ
เออ
ช่วงก่อนหน้านี้เราพอการระแคะระคายบ้างไหมฮะว่าเขายังไง
เราทราบมาก่อนไหมหรือว่า
เออ
เขามาปรึกษาเราก่อนไหม
อาถ้าพูดเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้เจอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณ ปลายปีที่แล้วใช่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนแรกตกใจตอนแรกจะเป็น
อ๋อ
feel ตกใจมากกว่าแต่ว่าพอแบบได้รู้จักได้อะไรก็ดีใจกับเพื่อน happy กับเพื่อน
ดูเขาเหมาะกันยังไงบ้างคู่นี้
ผมว่า เหมาะยังไงเหรอครับให้ทุกคนตัดสินดีกว่าผมว่า มันเห็นกันอยู่แล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่แบบคอย support กันและกันและกันผมเห็นแบบเวลาไบรท์มีหนังเนเน่ก็ไปดูหรือว่าเนเน่มีเพลงเงี้ยไบรท์ก็มา support เพลงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่น่ารัก
เขามีเวลาให้เพื่อนน้อยลงไหมคะเพราะเขามีแฟน
ก็ไม่นะ
<laughs> อ๋อเราเขาแบ่งเวลาได้เหรอ
ใช่ผม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็พาแฟนไป
อ่า
อ๋อ แสดงว่าไปบ่อยมีโอกาสไปทริปกันบ่อย
ก็มีบ้างก็มีโอกาสไปบ้างครับผม
แล้วเรา
เอาแล้วเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นไงฮะ
อะไรนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักเป็นอาจจะเป็นมุมที่แบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจากวชิรวิทย์เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับ
แล้วเวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึกว่าอ้าวเราโสดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เรา เรายังไงเออ
ไม่คือเราก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
เอ
เราก็มีแบบมีก้อนมีอะไรอย่างนี้เพื่อนเป็นชื่อเพื่อนชื่อเพื่อน
ก่อน อ๋อ
ตกใจเลยเนี่ย
เราอยาก พี่ก็นึกว่ามีอะไร
ถามว่าอยากไหมมันก็อยากแหละเราก็
เออ
เห็นเพื่อนมีแล้วก็
เออใช่ไหมมันจุดไฟทำให้รู้สึกว่าเออก็อยากมี
เออเพื่อนมีแล้วไงแล้ว
moment แบบนี้บ้างประมาณ
เอาจริงๆเพื่อนไม่มีเราก็อยากมี
เอ้ย
<laughs> อยู่นั้นดีกว่าคือเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามผมรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมีความรักหรือว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ เขาเรียกอะไรเติมเต็มเราละกันเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิดด้วย
อืมมียัง
ครับ อะไรนะ
มีหรือยังมีหรือยัง
มียัง
ยังใจดำมากเลยครับ อยากมีหาให้หน่อยนะหา
เออไปหาเองไม่ได้เหมือนกัน
อย่าเพิ่ง
<laughs> ยังตอนนี้ยังไม่มีครับ
หรือว่าเราไม่เปิดรับสมัครไงเลยไม่มี
มันก็ไม่เชิงเปิดรับสมัครหรอกครับแค่ผมว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่ถึงช่วงที่มันเหมาะสมมากกว่าเรายังแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือว่ายังไม่ได้เจอคนที่แบบเราคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
ยังไม่เจอ ไม่ถามว่าเนเน่มีเพื่อนบ้างไหมแนะนำ
<laughs> ก็มีแซวๆมีแซวๆก็มีแซวๆไปบ้างใช่มีแบบ
เออเหรอ แซวว่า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 
ก็มีแบบกินข้าวอะไรก็แบบแซวเอ้ยนี่มีเพื่อนแบบโสดๆไหมอะไร
แล้วได้บอกว่า
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่ามีแต่คนจีนเอาไหมอะไร
อ๋อ เราได้ไหม
ผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
เนี่ยเราเขาเปิดตาแล้วเราก็เบรกตัวเองไงเราก็ชนเบรกตัวเอง
ใช่ ก็นั่นแหละครับก็ให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่าครับผม
อ่ะตัดผมลุคใหม่
ใช่วันนี้ก็
ยังไงคะ
ตัดผมอีกแล้ว
นั่นแหละมีเหตุให้ต้องตัดครับผม
แสดงว่าจะมีงาน
อ๋อ ขัดใจตัวเองอยู่ใช่ไหม สารภาพมา
<laughs> ใช่จริงๆเราก็ยังไม่อยากตัดแล้วแต่ว่าเรามีเหตุที่ให้ต้องตัดก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยว่าจะเป็นเหตุอะไร
อ่ะเป็นโปรเจกต์อะไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เป็นโปรเจกต์ แถวแถวแถวเนี้ย
เออเดี๋ยว
อยากให้เราติดตามแล้วกันอยากให้เราติดตามแต่
เกี่ยวกับการแสดงหรือกับเพลงหรือว่าอะไรยังไง
เป็น
อ่ะ
เป็นงานงานหนึ่งเป็นงานงานหนึ่งเร็วๆนี้เร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วว่าทำไมผมถึงตัดผม
งาน เสียดายไหมเพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณนึง
เออ
เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมยาวเร็วเราสระผมทุกวันด้วยมั้งครับมันเลยแบบ ยาวค่อนข้างไว
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยาวได้อีก
ครับ ครับผมเดี๋ยวยาวอีกครับ
แล้วต้องอยู่ในทรงนี้ไปนานไหม
ก็เอาจริงๆก็อาจจะกลับไปไว้ยาวอีกรอบแล้วก็ได้ <laughs> ก็ตัดรอบนี้แล้วก็ไว้ยาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่าแต่ก็ดูเด็กลงนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกับ3 ขวบ
ใช่ครับผมก็3 ขวบก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณคร
โอเคครับคุณจ้าค
ขอบคุณครับ
ับ
รับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะฝึกตั้งนานแล้วค่ะ เอากราฟเหรอเออ เอากราฟอีกทีลูก
เก็บไปเข้าพิพิธภัณฑ์เถอะ
ได้ครับ ได้ครับ